ในขอดูดิความแหลกแม่งแหลกแค่ไหน ปิดแป๊บ <coughs> โคตรแหลก ปิดตรงไหนวะ ลืมละ ตรงนี้ป่ะในปิดละ ไม่ครับไม่ครับผมจะทำคลิป ไปเถอะดิ้งพาซ่า ที่งั้นก็เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละ ยาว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 ครับผม รอยาวยาวรอยาวยาวฉลองห้าสคอยเบอร์ เยอะเยอะเยอะ เยอะโอ้ โอ้โหอย่างแรกอะ เออเป็นไง โคตรหน่วงเลย โอ้โห ความแหลกนี่โคตรแหลกเลย ผมเกลียดแบบนี้แล้ว หาเซิร์ฟไปลงในแม่ดีกว่า ยี่สิบเจม เฮ้ย ตัวที่สำคัญในการเอาไปลงในแม่คือตัวต้นเกม โอ้ย งั้นเดี๋ยวมาต่อ part สองกัน ขี้เกียจละขี้เกียจหาละเดี๋ยวไปเคลมเพชร